มาเด้อทุกคน มาคาดข้าว มาขวดข้าว เขี่ยข้าว โอ้โห เสาก็บ่บัง โอ้ บ่แม่น <laughs> เสาก็บ่หนี พี่ นี่คืออาวุธลับของเรา <laughs> เขี่ยข้าวทุกคน เขี่ยข้าว เราป้องกันโดยการใส่แมสก่อนนะจ๊ะ เพราะฝุ่นจากคายข้าวนี่มันสิเข้าดังเข้าจมูกเราอย่างงี้ เขี่ยคือว่าทุกคน เขี่ยไปเขี่ยมา เขี่ยเล่น เขี่ยหน้าเขี่ยหลัง ทรงเฮ็ดคือๆ นี่แหละ ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าทำจริงใช่ไหม ไม่ ทำคลิปเท่านั้น <laughs> บ่แม่น ก็เฮ็ดอีหลีนี่แหละทุกคน ทำคลิปก็ต้องได้งาน ทำงานก็ต้องได้คลิป เขาเห็นไหมล่ะ มีคนพูดบอกว่า ทำงานไม่มีรูปก็แสดงว่าคุณทำงานไม่ได้ทำงานไง เข้าใจไหม บอกถูกปะวะ <laughs> ถ้าทำงานต้องมีรูปส่งอย่างนี้ไง เฮาก็มาคราด มาเขี่ยข้าวให้ท่านผู้ชมเบิ่ง <laughs> เผื่อคนที่อยู่ไกลแสนไกล ไม่เคยเห็นอะไรเงี้ย มาดูเด้อ วิถีชีวิตของชาวนา ฤดูการเก็บเกี่ยวข้าว ก็ต้องเอามาตากแบบนี้ อันนี้รอขึ้นเล้าเด้ รอขึ้นเล้า ซุมเปลี่ยนเป็นผลผลิต โอ้ บ่แม่น ซุมเปลี่ยนเป็นมันนี่ เป็นเงินอะ มันก็ไปที่โรงสีเรียบร้อยแล้วเลยทุกคน <laughs> อันนี้เอาไว้กิน เดาได้นี่ เดา บ่ทันได้ถามเพิ่น อันนี้ของตาบ่วิทย์ ของยายนิด อันบ่รู้ว่าได้หลายส่ำใดดอกทุกคน มาเขี่ยเล่น เขี่ยเอาคลิปซื่อๆ นี่แหละทุกคนเห็นบ่ เขี่ยไปเขี่ยมา <laughs> พอได้งานจักหน่อย พอได้คลิปจักหน่อย ว่าจังซั่น โอ้ย ส่งแดงๆ เกิบบูทสีชมพูนี่มันเข้ากันอีหลีเด้ เราป้องกันด้วยทุกคน เราใส่แมส เราใส่แมส โอ้ เราก็ได้งานอยู่นะ ว่าไป เขี่ยไปเขี่ยมา เขี่ยเล่นอะไรอย่างงี้ไง แต่บางที่มันก็ล่มอะเนาะ <laughs> เดิ่นบ่กว้างปานใด <laughs> เดิ่นเฮือนยายนิด แต่เราอะได้ข้าวหลาย มันก็เลยได้มาจ้อมาจั่นอยู่นำนี่ล่ะทุกคนเอ้ย ก็นอนอยู่นำอันหม่องตากข้าวนี่ละมื้อนี่ ทั้งนอนทั้งกินอยู่นี่ เฮ็ดคลิปก็เฮ็ดอยู่นี่ล่ะ ม่วนดีเด้ล่ะทุกคน <laughs> เราทำเล่นๆ เนาะ เราทำเล่นๆ เราทำพอครั้งคราว ครั้งๆ ไปอะไรเงี้ย เราไม่ได้ทำประจำ มันเลยสนุก <laughs> แต่ของเขาเจ้าอีหลี เขาเจ้าก็สิซีเรียสนั่นล่ะ มันนานแล้ว เขาเจ้าว่า ก็ไปเฮ็ดนานแล้วโพด นานได้ขึ้นเล้า นานได้แล้ว อู้ จักหน่อยก็ไปเที่ยวงานทุ่งแล้วเด้ทุกคน เดือนหน้านี่ เดือนธันวานี่ ไปเที่ยวงานทุ่ง โอ้ พุ้นน่ะ ม่วนหลาย ส้มม่วนอยู่ผู้เดียว เขี่ยข้าวก็ม่วน เขี่ยข้าวยังไงให้ได้คอนเทนต์เหมือนส้มนี่แหละทุกคนเอ๋ย <laughs> ม่วนไปม่วนมากะ จักสิเฮ็ดหยัง มีแต่ท่าเขี่ยข้าวนี่ล่ะ <laughs> เขี่ยไปเขี่ยมา บ่รู้เขี่ยอันเก่าอันใหม่ ประมาณนี้ กบกบกบเกลื่อนๆ ใส่กัน ที่จริงยายนิดน่ะ แกมีสามลานพุ้นเด้นี่ทุกคน กำลังตากอยู่นี่ มีอันหลังบ้านยายอ้วน แล้วก็มีพู้น ใกล้ๆ โพนบักพร้าวอยู่นาลาวพุ้นน่ะ ลาวไปตากไว้สามเดิ่นเด้นี่ หม่องนี่มันบ่พอ แต่เราไม่ไป <laughs> เราเขี่ยเล่นๆ อยู่แถวนี้ เพราะว่ามันใกล้บ้านไง เราจะไม่ไกล เดินทางไกล เพราะว่าแดดก็ดีๆ นะทุกคน วันนี้แดดจ้ามาก อยู่เมืองอุดร อยู่บ้านสิงห์เย็นเนี่ย แดดจ้าคัก เออ เฮาก็เขี่ยเล่นนั่นล่ะ บางเทื่อก็บึ้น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 ไปนี่แหละทุกคน ปานเด็กน้อย <laughs> เฮ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอ้ย เกิบกับอันส้งแดงคือเข้ากันดีแท้ล่ะทุกคน <laughs> เป็นตาเบิ่งดีเนาะ เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัว ก็เจ้าของก็เจ้าบ่อยู่ดอก เฮาเฮ็ดหยังก็ได้ตั๊ว บ่แม่นของเฮาแหม เออ <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะทุกคนเนาะ เออ เหนือสิ่งอื่นใดทุกคนเอ้ย ยายนิดได้ข้าวหลายๆ ก็ตาประวิตร หัวแต่เกี่ยวได้ท่งเดียวเด้นี่ เหลืออีกสองท่งสามท่งพุ้นน่ะ ขายาวๆ อยู่แค่ <laughs> เหลืออีกสองท่งสามท่ง แต่เราอะสิเข้าโรงสีเมื่อละทุกคน เราบ่มาตากเองดอก ตากส่ำนี้ก็พอ กินหลายๆ มันสิอิ่ม <laughs> มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ บ๊ายบายจ้าทุกคน